สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะพี่น้องคะมาพบมาพ้อกันก็เป็นในช่วงเที่ยงของมื้อวันที่ 12 เดือนพฤศจิกายนนะคะ ปีพุทธศักราช 2567 ค่ะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดภาพพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขอนค่ะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากปู่เสือสายเขมรนะคะพี่น้องคะปู่เสือเนี่ยแอดเคยติดตามปู่ตั้งแต่ ปีที่แล้วพุ่นนะพี่น้อง ปู่เราโทรมาหาแอดตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะพี่น้องแล้วแอดก็เลยบ่ได้โทรหาปู่นะคะห้องก็สิได้โทรมื้อนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ ปู่เราก็ใจดีใจดีนะคะ แล้วก็ให้แนวทางมาพร้อมกันกับตัววงกลมนะคะ พี่น้องคะแนวทางมื้อนี้นะคะ ของปู่เสือสายเขมรค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะค่ะกราบนมัสการนะคะ
ขอเจริญพรให้ร่ำให้รวย
ค่ะปู่
หามที่ทางฟังเบิ่ง
เบิ่งแล้วรวย456ค่ะปู่คะเบิ่งแล้วรวย channel
มันเป็นของแนวทาง
ค่ะ
เวลามันเข้าตรงๆแต่ปีนี้มันหลุดเทื่อนึงแหละเด้
ค่ะ
นี่เทื่อที่สองมันจับคู่บ่ถึงนะแต่เลขมันเข้าแต่จับคู่บ่ถึง
ค่ะ
แต่เลขวิ่งบ่ค่อยพลาดจักเทื่อดอก
ค่ะปู่
เลขสามตัวมันมาอยู่953
953ค่ะปู่
แล้วก็605
605ค่ะ
607
607ค่ะ
630
630ค่ะ
แล้วนั่นก็950คู่หนึ่ง
950อีกคู่หนึ่งบอกครับปู่
จะเท่านั้นแหละ
มีทั้งหมด หนึ่งสองสามสี่ห้าหานะคะปู่คะ
หาหางแต่มีหกหางแต่บ่หายหางหนึ่ง
หางหนึ่งคือบ่ให้ครับปู่
ที่หายจะสองตัวไป
ค่ะ
เลขมันสิมีอยู่หกหางนะเล่นบนล่างได้เลยนะ
จ้า
เลขบนมันก็05
05ค่ะ
07
07ค่ะ
จับเลขสามตัวฟันให้สองหางนั่นแหละ
05กับ07นะคะ
05กับ07เลขสามตัวนั่น
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีอยู่ เลขที่บ่ได้จับให้เด้อคือบ่ได้สามตัวนั่น17
ที่ปู่บ่ได้จะ
เลขบน 17
17ค่ะ
19
ค่ะ
มันสี่คู่แล้วแม่นบ่
สี่คู่ค่ะปู่ค่ะ
สี่คู่แล้วเลขล่างมันสองคู่หรือให้สองคู่เลขล่าง
จ้า
เลขล่างให้48
48นะคะปู่
กับ58เท่านั้นล่ะสองหาง
48กับ58ค่ะ
สองหางแต่มันมีหลายหางอยู่แต่อาตมาตัดแต่ตัวเด่นมันให้นะ
ค่ะปู่
ธรรมดามันมีหกหาง
ค่ะปู่
วิ่งนี่มันสิวิ่งได้0กับ5กับ8บนล่างเลยสามตัวนี่
วิ่ง0 5 8บนล่างค่ะปู่
แต่เน้นไปหากับ8นี่
ค่ะ
บนล่างเลยนะเลขสามตัวนี่มันมาสองตัวนะ
ค่ะ
เป็นไป5กับ8แต่คู่ที่มักที่สุดเลขบนนี่มักอยู่สองคู่เด้อสิบอก
ปู่ ค่ะปู่
เลขที่คัดเบิ่งคือมันสิมานี่17กับ05
เออค่ะปู่
หนึ่งเป็น17 05ตัวนั้นก็ตัวรองมันแหละ
ค่ะ
เท่านี้แหละเบิ่งแนวทางเพื่อเวลามันเข้ามันก็เข้าเต็มๆเดี๋ยวเปิดฝันสิให้เลขฝันโทรมาเอาเด้อมันสิออกเลขฝัน
อบฝันเป็นมือออกพุ่นติค่ะปู่กำลัง
เลขฝันเนี่ยทวดกระคักมือออกเจ้าไทยที่เลขฝันนี่คิ้วขนาดได้เข่าสามตัวหลายงวดแล้วแต่
เออ ค่ะปู่ได้ค่ะปู่เลขไอ้
แต่ว่า
เช้าแสดงว่าเขาเลยต้องโทรไปหาปู่เช้ามื้อวันที่16เนาะค่ะปู่
เรา 15ก็ได้ตอนแรกก็ได้
โอ้ 15ตอนแลงก็ได้เนาะค่ะ
ตอนเช้าก็ได้ได้ให้ก้อนหมดออกมือนึง
เออค่ะค่ะค่ะปู่ได้ค่ะปู่โอ้แต่ว่าฝันคิ้วคักขนาดเลยบ่ค่ะปู่
วันนี้เท่าใดเท่านั้นแหละไม่ค่อยผ่าน
ค่ะ
นนทยามันค่อยกดเบิ่งย่องค่อยบอกนอนดิดอยู่หันนะเลย
ค่ะ
เลขเฮ็ดน้ำมือเนาะเลขเลขบัดเลขฝันนี่มันก็พอแล้วอยู่ได้เลขฝันก็ตัวถืออยู่ได้
อืมค่ะค่ะได้ค่ะปู่
แต่เอาอยู่บ่เลขกฐินนี่
เลขกฐิน
เงินกฐินเงินกฐินมันหนึ่ง
ค่ะปู่
300,000 300,000สิเอาแต่300,000ก็มาเอาหางมันหางมันนี่58
หาง58อ๋อมาเข้าคำนวณปู่พอดีเนาะค่ะหาง
300,000แต่หางมันสุดท้ายนี่58
300,000แต่ว่าลงท้ายนี่58นะคะปู่
เออเลขท้ายมันก็มันถือ358เองนะเลขท้ายมันนะ
ค่ะ
มันได้300,000ลงท้ายมัน358 บาท
อืมค่ะ
แล้วกฐินจะมาแล้ว
โอ้ได้หลายอยู่นะคะปู่
กฐินมาจากของหลวงพ่อธรรมชโยนะเพิ่นให้มาแสนหนึ่ง
อ๋อโอ้ได้หลายอยู่นะคะปู่ค่ะ
ของหลวงพ่ อวัดธรรมกายนะ
ค่ะ
วัดละแสนเพิ่นให้มาผสมกับเงินชาวบ้านสองหมู่บ้าน
ค่ะ
อ้าว เจริญพรโยม ร่ำให้รวย
จ้าปู่ เดี๋ยววันที่ 15 ข้าน้อยโทรหาปู่อีกเทื่อนะคะ
ให้หมาน เอฟซีก็เบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์ ปู่เสือเบิ่งได้อยู่สองช่องสามช่องนี่แหละ มันพอช่องบ่ฮู้ดอก
ปู่เสือสายเขมรนะคะ ได้ค่ะปู่คะ
แต่ล่างนี่ฟัน มักนี่มัก ล่างนี่ก็มาฟันว่า 48 ตัวเดียวเลยเด้
48 ป่ะคะปู่
ถ้าตัว 58 เนี่ย 58 เนี่ยตัวกันมันเด้ แต่มาหาให้ตัวกันมัน
ค่ะ
ถ้าเบิ่งมันสิฝันมันสิเคลื่อนบ่
จ้าปู่ ได้ค่ะ
แต่จะมาซื้อ จะมาไปซื้อบ่ได้ตัวนี้ได้ 19 กับ 17 มาอย่างละใบ ว่าฝันดีเด้อโยม
ค่ะปู่
ฝันว่าเขาเอาน้องงัวมาให้คู่หนึ่ง แม่น้องงัวบ่ทันได้ต้มอิหยัง
ค่ะ
โอ้ ฝันเลยของเขาตัวนี้เลขว่าขึ้นกับของดอก
ค่ะ
เลขเขาดีแล้วตัวนี้ว่า
ค่ะปู่
เลขวิ่งเล่นได้เลยแหละ มักตัวใดเอาตัวนั้นเลย
ได้ค่ะปู่คะ
เจริญพรโยม
ขอบคุณปู่ค่ะ กราบนมัสการค่ะ สาธุค่ะ
ให้รวย ผู้เบิ่งก็ให้ร่ำให้รวย ซื้อก็ให้พิจารณากับของ
จ้า
เพราะมันเป็นแค่แนวทาง หลวงตาก็บ่ฮู้ว่ามันสิออกตัวใดดอก ตัวมักตัวใดก็บอกไปซื่อๆดอก
ค่ะ
บอกตามมักตามชอบ
จ้า ขอบคุณค่ะ สาธุ กราบนมัสการค่ะ สาธุค่ะ
สาธุ สาธุ
จ้า สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะ พี่น้องคะ แนวทางจากปู่เสือสายเขมรนะคะ พี่น้องคะ เอาแนวทางของปู่นะคะ ทั้งเบิดทั้งมวลก็มีเพียงส่ำนี้ค่ะ มื้อนี้ปู่ลาวเน้น 05 17 แล้วก็ 48 นะคะ แล้วก็มีเลขยอดกฐินพร้อมนะคะ พี่น้องคะ แคปหน้าจอเด้อพี่น้อง แคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ สำหรับแนวทางมื้อนี้นะคะ จากปู่เสือสายเขมรนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ จังใดก็อย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องคะ ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะ สำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ และก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางในคลิปนี้ค่ะ ขอขอบบุญขอบคุณแนวทางจากปู่เสือสายเขมรค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้นะคะ แนวทางของปู่เสือนะคะ ทั้งเบิดทั้งมวลก็มีเพียงส่ำนี้นะคะ พี่น้องคะ แอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะ พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ